หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันสร้างได้แล้วมันหายไปได้ไหมแน่นอนครับถ้าสร้างได้ก็ต้องหายได้เนาะวันนี้ผมจะมาบอกถึงปัจจัยนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยหายนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา บอกทุกคนนะครับในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยสลายนะครับผมแล้วมีวิธีอะไรบ้างนะครับที่จะไม่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยหายไปนะครับผมเรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับผมวิธีแรกนะครับผมจะเป็นเรื่องของการเล่นเวทนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเวทนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณหายแน่นอนอยู่แล้วเนาะอันนี้ทุกคนรู้กันคร่าวๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ล่ะที่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยหายนะครับหรือว่าสลายสมมุติว่าคุณนอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับไม่ทำอะไรเลยนะคือไม่ได้เล่นเวทไม่ได้มีการทำกิจวัตรประจำวันแบบยกของหนักๆหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับผมให้ประมาณ 6-8 สัปดาห์ 8-10 สัปดาห์เนี่ยจะหายไปเลยนะครับผมแค่2สัปดาห์เนี่ยแรงของคุณก็หายไป 50% แล้วนะครับ2สัปดาห์เองนะ2สัปดาห์เนี่ยหายไป 50% นะครับพอประมาณถึง 8-10 สัปดาห์เนี่ยกล้ามเนื้อของคุณเนี่ย จะหายไปหมดเลยนะครับคือคุณต้องเริ่มนับ1ใหม่นะครับเริ่มจาก0เลยนะครับผมมันจะเกิดการสลายกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดการ สลายไปเรื่อยโปรตีนก็จะถูกสลายไปเรื่อยๆ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะงั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่อยากให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยหายไปนะครับคุณควรจะ เพิ่มเรื่องของแรงต้านอย่างสม่ำเสมอนะครับผมอย่างสัปดาห์ละ3วันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่หายไปนะครับสำหรับข้อนี้เนาะก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าหยุดไปพักไปนานเกินไปนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการ cardio หนักเกินไปหรือว่านานเกินไปเยอะเกินไปนั่นเองนะครับผมสำหรับการ cardio นะจะมี2แบบอย่างที่ผมบอกคือแบบ cardio ปกติคือ low intensity นะครับคือเดินวิ่งปั่นจักรยานอะไรพวกนี้ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็ HIIT high intensity interval training นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่อง cardio ก่อนนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับแล้วต้องการ cardio นะครับ คุณอย่า cardio เกิน1ชั่วโมงนะครับผมถ้าเกิดเกิน1ชั่วโมงเนี่ยบางคนอยู่บนลู่วิ่ง4ชั่วโมง5ชั่วโมง6ชั่วโมงแบบนี้ครับก็มีนะครับผมมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยเกิดการสลายไปนะครับผมในเรื่องเหตุผลก็เพราะว่าในตอนแรกนะครับในตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะใช้ คาร์โบไฮเดรต 50% กับ ไขมัน 50% เป็นพลังงานหลักนะครับในการใช้ชีวิตนะครับเราจะไม่ใช้โปรตีนนะโอเคไหมเวลาเรานั่งเฉยๆนะครับ นั่งเฉยๆไม่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณสลายไปนะครับผม แต่ว่าพอคุณเริ่มออกกำลังกายเนี่ยคุณเริ่มที่จะออกมีการเดินมีการวิ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับผม จากประมาณ30นาทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจากใช้คาร์โบไฮเดรต50ไขมัน50ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรต49ไขมัน51เห็นไหมว่ามันจะใช้ไขมันมากขึ้นยิ่งคุณ cardio แบบเดินต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแบบค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะใช้ไขมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มันทำให้คุณเนี่ยเผาผลาญไขมันได้ดีนะครับผมแต่พอครบ1ชั่วโมงปุ๊บนะครับร่างกายจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่งจากที่ใช้ ไขมันสมมติมันไปถึง1ชั่วโมงเนี่ยมันใช้ไขมัน 100% เลยและคาร์โบไฮเดรตแทบจะไม่ใช้เลยนะครับมันก็ปรับเปลี่ยนจากไขมัน 99ไขมันก็จะลดมันเป็น 99 98 ไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับผม คือเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนนะครับที่นำมาใช้นะครับผมยิ่งคุณ cardio มากเนี่ย โปรตีนคือเลย1ชั่วโมงไปนะยิ่งคุณ cardio มากไปเรื่อยๆเรื่อยๆนานๆมากไปเรื่อยๆเนี่ยโปรตีนของคุณก็ยิ่งถูกใช้ออกไปใช้ออกไปใช้ออกไปเรื่อยๆเมื่อโปรตีนที่สมมุติว่าโปรตีนที่คุณกินไปหมดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปดึงที่ไหนมันหมดแล้วอ่ะมันจะไปดึงที่ไหนมันก็ไปดึงที่กล้ามเนื้อของคุณนะครับมันจะสลายกล้ามเนื้อของคุณออกมานะครับแล้วก็เอาโปรตีนเนี่ยมาใช้ในการ cardio ที่คุณเดินนะครับผมถามว่าไขมันใช้ไหมใช้แต่ว่าใช้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมก็เลยไม่อยากให้พวกคุณเนี่ย cardio เกินประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยครับคือถือว่านานนานแล้วนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็คือเป็นข้อที่2เนาะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะ ไม่ cardio เกินเนาะอะไรที่มันนานเกินไปก็จะมีข้อเสียอยู่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมพูดไปเรื่องอย่างหนึ่งคือเมื่อโปรตีนของคุณน้อยแล้วเนี่ยเวลากล้ามเนื้อของคุณน้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ เนื้อของคุณจะย้วยครับผมมันจะมีแต่ไขมันอะนึกออกไหมกล้ามเนื้อมันเป็นเหมือนกับ ตัวยึดให้มันทรงรูปร่างไว้แบบนั้นนะครับผมแต่พอกล้ามเนื้อมันหายไปเนี่ย ผิวหนังมันไม่มีที่เกาะแล้วนะครับมันก็เลยย้วยออกมานะครับไขมันมันจะเหลือแต่ไขมันไขมันมันมีความนิ่มตัวเนาะกล้ามเนื้อมันมีความแน่นมันมีมวลนะครับผมมันมีความแน่นมันเป็นทรงกดทรงเป็นรูปได้แต่ว่าไขมัน มันมีความนิ่มนิ่มสูงอ่ะมันเป็นของเหลวๆนะครับผมมันก็เลยกะทำให้เนื้อเราของเราเนี่ยเหลวออกมานะครับผม ต่อไปข้อที่ 3 นะครับผม เรื่องของการกินโปรตีนไม่เพียงพอต่อวันนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรนะครับผมใช้ชีวิตปกติเนี่ย ก็ต้องกินโปรตีนเท่าน้ำหนักตัวนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ย ก็ต้องกินคูณ2น้ำหนักตัวแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินไม่ถึงเท่าน้ำหนักตัวคือน้ำหนักตัว60แต่คุณกินแค่40คุณกินแค่50แบบนี้ครับมันจะเกิดอะไรขึ้นคือโปรตีนมันจะไม่พอในแต่ละวันนะครับผมแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ย สลายไปนะครับคือมันไม่สามารถที่จะ คงกล้ามเนื้อไว้ได้นะครับผมคือโปรตีนเนี่ยต้องกินทุกวันอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ใช่แค่สร้างกล้ามเนื้อนะโปรตีนอ่ะมันเอาไป ใช้ในเรื่องของระบบประสาทนะครับการสั่งงานของระบบประสาทก็ต้องใช้โปรตีนด้วย นะครับผมก็จะทำให้คุณเนี่ย สูญเสียกล้ามเนื้อไปโดยใช่เหตุนะครับผมมันก็จะเริ่มสลายไปเรื่อยๆนะครับกล้ามเนื้อนะแล้วยิ่งคุณกินโปรตีนไม่พอแล้วคุณเล่นเวทหนักและคุณ cardio หนักอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ด้วยเนี่ยมันจะยิ่งนำโปรตีน คุณออกไปใช้นะครับแล้วพอโปรตีนในร่างกายของคุณหมดเนี่ยมันก็จะไปดึงจากกล้ามเนื้อมาใช้แทน นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของ ทางอารมณ์นะครับผมสำหรับข้อที่4ความเครียดทางอารมณ์นะครับมีผลทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสลายไปเหมือนกันนะครับผมอย่างเวลาคุณเครียดอย่างเงี้ยครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยมี2แบบนะครับมี catabolic กับ anabolic นะครับ catabolic คือตัวสลายนะครับผมเมื่อเกิดกระบวนการ catabolic เนี่ยมันจะสลายกล้ามเนื้อออกนะครับผมส่วน anabolic เนี่ยคือการสร้างนะครับผมคือมันจะเป็นตัวที่เอาโปรตีนเนี่ยเอาไปสร้างกล้ามเนื้อนะครับ คือ anabolic จะเป็นตัวที่เอาโปรตีนเนี่ยไปสร้างกล้ามเนื้อ catabolic คือการสลายกล้ามเนื้อโอเคไหมเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเมื่อคุณเวลาคุณเครียดเนี่ยมันจะเกิดการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งขึ้นมาคือชื่อว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับผมฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับผมมันจะหลั่งออกมาเวลาที่เราเครียดมากๆนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันจะทำให้เกิด กระบวนการ catabolic นะครับก็คือการสลายกล้ามเนื้อนั่นแหละนะมันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมคุณถึงไม่ควรที่จะเครียดนะครับเครียดมากๆเครียดบ่อยๆเนี่ยคุณควรที่จะจัดการอารมณ์ตัวเองให้ดีนะครับผมมีการไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้ให้อารมณ์คุณเนี่ยอยู่นิ่งนะครับผมไม่เครียดจนเกินไปนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่หายไปด้วยนั่นเองนะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่5นะครับคือการเล่นเวทหนักเกินไปนะครับผมเล่นหนักเกินไปนะครับยังไงนะครับคือมันเป็นเหมือน side effect มากกว่าเนาะสำหรับเวลาคุณเนี่ยเล่นเวทแบบเหมือนยกหนักๆยกจนแบบยกหนักมากๆที่สุดเท่าที่คุณจะทำไม่ได้เนี่ยคือ ยกให้คุณทำไม่ได้ คือแม้แต่ครั้งเดียวก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณก็พยายามที่จะยกมัน เข้าใจไหม คือ ยกครั้งเดียวก็ทำไม่ได้ แต่คุณก็พยายามจะดันมันดันมันอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้แบบเนี้ยไปเรื่อยนะครับ มันจะเกิดอาการ overtrain นะครับ overtrain นี่คือการ train นะที่หนักเกินไปนะครับ จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่อยากที่จะ train อีกเลยนะครับ คือไม่อยากที่จะเล่น ไม่อยากเล่น weight แล้วอ่ะ คือไม่อยากที่จะเอามาเล่น weight แล้ว มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณสลายไปได้ เพราะว่าคุณไม่ได้เล่น weight เลย นะครับ มาจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยไม่พัฒนาขึ้น เพราะว่าคุณเนี่ยยกไม่ได้สักครั้งเลยนะครับ แล้วแถมคุณยังพยายามที่จะยกมันไปเรื่อยๆอีกนะครับ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเกิดการ overtraining นั่นเองนะครับผม อันนี้คือข้อสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ควรเล่นน้ำหนักที่มากเกินไปนะครับผม ให้คุณเล่นเนี่ยน้ำหนักที่เราสามารถทำได้ 6 ถึง 15 ครั้งอะไรอย่างนี้ 6 ครั้ง 10 ครั้ง 12 ครั้ง 15 ครั้งอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วไม่เกิดการ overtraining นั่นเองครับ โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วเนาะสำหรับ 5 ข้อนะครับ ที่จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยสลายไปนะครับผม ถ้าใครนะครับอยู่ในข้อไหนเนี่ยก็อย่าไปทำละกันนะครับผมหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย